แปลไทยโดยนักอ่านย้อนวัย ฝากลงที่แรก ตูมตามมังงะ ท่านรัตตาไอ้ข้าเจ็บไปหมดแล้ว ฉันทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ หนูเองก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกัน อย่างน้อย ถ้าเราฆ่ามันได้ ก็จะได้มีที่อุ่นๆให้หนีจากหน้าหนาวนี้ไปได้ พวกคุณสองคนมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันคะ คุณรีบหนีไปเถอะค่ะ เรามีธุระจะต้องสะสางกับเจ้าอ้วนนี่ หืมไอ้ขยะ แกกล้าดียังไง ถึงได้เข้ามายุ่มย่ามกับคนบริสุทธิ์แบบนี้ ฉันจะช่วยเตือนความจำของแกกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาสองปีก่อนเอง <laughs> เตือนความจำเกี่ยวกับเมื่อสองปีก่อนงั้นเหรอ แกคิดว่าฉันมาที่นี่โดยไม่ได้เตรียมตัวหรือไงกัน คืนนี้พวกแกสองคนได้ตายสมใจแน่ แม่งเอ้ย ไอ้เวรนั่น
โอ้โห พวกแกจะทำแบบนี้กับผู้ว่าจ้างของฉันไม่ได้นะ
หัวหน้าอันธพาลแห่งเมืองเดรก โรมันโฮส
เจ้าพวกนี้ก็คือคนที่พวกเราต้องสั่งสอนบทเรียนให้สินะ
ที่รักคะ ดูเหมือนมีคนกำลังเคาะประตูอยู่เลย
อืม ใครที่ไหนจะมาเคาะประตูตอนนี้กันคุณ
ใครคะ รู้รินเหรอ เออ คือว่ากลิ่นมันสิ้นสุดอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ คุณช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหม ว่าคลินิกของเอฟนั้นอยู่ที่ไหน
อีไอ้แวนนี่
อย่าได้มาทำร้ายพี่ชายของฉันเชียวนะ
เฮ้ย นี่มันสนามเด็กเล่นหรือไงกัน จับเด็กเนี่ยไว้
มาเตีย <laughs> ทักษะและร่างกายของโรมันน่ะเหนือกว่าคนทั่วไปอีกนะ จะบอกให้ เขาเป็นคนที่อยู่ในสนามรบมาตั้งหลายปีฆ่ามาแล้วนับไม่ถ้วน
นี่ คุณต้องการให้พวกเราสั่งสอนเจ้าพวกนี้จริงดิ
อย่าแตะต้องน้องสาวของมันนะ ฉันจะใช้ประโยชน์จากเด็กนั่นอยู่ แล้วจับยายเอฟนั่นไว้ด้วย
ถามสั่งเลยครับ
ปล่อย ปล่อยคนอื่นไปนะ
หือ ไอ้หอกหักนี่
ไม่นะ พี่ชาย
ให้ตายสิวะไม่อยากจะกระทืบพวกแกแบบนี้เลยแต่อย่างน้อยฉันก็ควรหักมือแกสักข้าง
ได้โปรด ให้ฉันช่วยเขาเถอะนะคะ อยู่เฉยๆจะดีกว่านะคนสวย ฉันทำผิดอะไรกัน ถึงต้องมาโดนแบบนี้ เวรกรรมอะไรกัน ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ฉันสาบานเลยว่าจะไม่ทำแบบนี้ ถ้าฉันปิดหูปิดตา มันจะดีกว่าไหม ถ้าตัวฉันในตอนนั้นทำเป็นปิดตาไม่รู้ไม่เห็นอะไร ไม่ ไม่ ถ้าฉันทำแบบนั้น ถ้าฉันไม่ก้าวไปข้างหน้าอย่างที่ฉันทำ <coughs> แต่ถึงอย่างนั้น ตัวฉัน ฉัน เจอตัวแล้ว
หืม
อ่าฮะ นี่ ฉันนึกว่าต้องไปหาเธอถึงในป่าที่เธออยู่ซะอีก ไม่คิดเลยนะ ว่าจะเจอเธอระหว่างทาง เยเอลฟ์นี่ ฉันอยากจะให้เธอช่วยอะไรหน่อยอะ รูริน ฉันอยากจะช่วยเธออยู่นะ แต่ สถานการณ์ตอนนี้มัน หืมทำอะไรอยู่อะ
เออ สัญชาตญาณทั้งหมดของฉัน มันกำลังบอกว่า ยายตัวนี้มันเป็นตัวอันตราย ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว วิธีเดียวที่ฉันจะรอดในตอนนี้ก็คือ ฉันต้องยอมก้มหัวให้เธอ
<coughs> ถ้างั้นฉันกำจัดเขาดีไหม
เออเออ ปล่อยพวกเธอไป
ครับ <coughs> พี่ชาย หา อืมนี่แกทำบ้าอะไรวะ ทำไมถึงปล่อยพวกมันไปกัน <laughs> รีบจับตัวพวกมันไว้สิ เร็วเข้า ไอ้สองตัวนั่นน่ะมันหนีไปไกลแล้ว เฮ้ยยายนางเด็กบ้านี่ แกกล้าดียังไง ถึงมายุ่งเรื่องของคนอื่นกันวะ เคลีย เคลียมันพูดได้ตั้งแต่ตอนไหนกันนะ อ้า แขนฉัน นี่เธอโอเคแล้วใช่ไหม ฉันจัดการเรื่องยุ่งยากให้เธอแล้วนะ ไปกันเร็วเข้า ตัวฉัน อ้าวนายดีขึ้นแล้วใช่ไหม <laughs> ขอบคุณอีกครั้งนะ ที่มาช่วย แค่นี้ฉันก็น่าจะใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วล่ะ นั่นสินะ ฉันทุ่มเทมานะทั้งหมดที่ฉันมีเพื่อรักษาเขา เท่านี้ก็น่าจะสามารถทดแทนพลังเวทของคุณแอลได้แล้วใช่ไหมนะ นี่เธอชื่อว่าเอเรนาใช่ไหม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เออ คือว่า ขอบคุณที่มาช่วย ช่วยแอลนะ หา รูริน รูรินพูดว่าขอบคุณกับคนอื่นที่ไม่ใช่ฉัน
ว่าไงนะคะ
ทำไมถึงต้องว่าฉันแบบนั้นด้วยล่ะ ช่างมาเถอะ ฉันอุตส่าห์ขอบคุณจากใจจริงแท้ๆ ไม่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  ฉันก็แค่แปลกใจเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่ ฉันรู้สึกดีมากๆเลยล่ะค่ะ
แล้ว สองคนนั้นเมื่อไหร่จะเข้ามากันล่ะ เอ่อคุณรู้ พวกเราแค่อยากจะมาขอบคุณที่พวกคุณช่วยผมเอาไว้ครับ หมายความว่ายังไงกัน จากที่ฉันได้ยินมา พวกเธอสองคนเป็นคนที่ช่วยเอลิน่าไว้ไม่ใช่หรอ จากคนที่ชื่อว่ารัตตา หรือว่า รัตนาสักอย่างนี่แหละ ไม่ใช่หรอกค่ะ เจ้ารัตตาตามพวกเรามาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ จากที่คุณเอฟคนนั้นต้องตกอยู่ในอันตรายก็เป็นเพราะพวกเรา ไม่หรอก ไม่ใช่ความผิดของพวกเธอหรอก หัวหน้าคนงานคนนั้นต่างหากที่ผิด ทำไมพวกเธอถึงไม่บอกเรื่องนี้ให้พวกเราฟังตั้งแต่แรกกันล่ะ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นในตอนนั้นหรือในตอนนี้ ผมก็คงไม่กล้าที่จะพูดออกไปอย่างแน่นอนครับ ผมไม่อยากจะโกหกคุณ โดยการที่บอกว่าผมเสียใจกับสิ่งที่ผมทำลงไป ว่าแต่ คืนนี้พวกเธอมีที่พักแล้วหรือยัง ถ้าไม่มีใช้เจ้านี่ไปหาที่พักใกล้ๆแถวนี้ได้เลยนะ แค่นี้ก็น่าจะพอสำหรับสองสามเดือน
หา
ฮะ ทำไมคุณถึง ให้มันกับเราล่ะ ทำไมหรอ เพราะพวกเธอต้องมาทำงานที่ฟาร์มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไง อะฮะ แต่พวกเราเป็นอาชญากรนะครับ ฉันได้คนรับใช้ใหม่อีกแล้วสินะ ฉันรู้เรื่องของพวกเธอหมดแล้วล่ะ อีกอย่างพวกเธอก็ชดใช้ความผิดของพวกเธอหมดแล้ว เพราะงั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ขอบคุณครับ พี่ชายครับ เราจะทำให้ดีที่สุดเลยครับ ผมขอเรียกคุณว่าลูกพี่ใหญ่จะได้ไหมครับ เออ เรียกฉันว่าผู้จัดการเถอะนะ พวกเราขอแนะนำตัวอีกครั้งนะครับ พวกเราพี่น้องลินตี้และแมตตี้ครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกเราขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
พวกเราจะพยายามอย่างเต็มที่นะครับ รุ่นพี่ <laughs> รุ่นพี่เหรออ่ะอ่ะใช่แล้ว ตั้งแต่วันนี้ฉันก็คือรุ่นพี่ของพวกเธอ ยินดีต้อนรับนะ
หืม ส่วนฉันไม่มีอะไรจะพูดหรอกนะ เพราะคุณแอลเขาตัดสินใจจะจ้างพวกนาย แต่รู้เอาไว้นะ ฉันยังไม่เชื่อใจพวกนายหรอกนะ
ครับ
แต่ฉันก็ไม่มีทางทุบตีพวกนายแบบเดียวกันกับที่เจ้ารัตตานั้นทำหรอก มาทางนี้สิ ฉันจะสอนให้พวกนายจัดการกับหญ้าแห้งพวกนี้ก่อน
พวกเราจะทำให้ดีที่สุดเลยครับรุ่นพี่
พวกเราจะทำให้ดีที่สุดเลยค่ะรุ่นพี่
ร่างกายของฉันฟื้นตัวกลับมาได้อย่างไม่มีปัญหา ในตอนนี้เวทมนต์ส่วนใหญ่ก็ใช้ได้อย่างไม่มีปัญหาอะไร อ่ะเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนี่นะ สิ่งที่ฉันขอไปใกล้จะเสร็จหรือยังนะ รูริน เธอคงจะชอบใช่ไหมนะ หืม เอ๊ะ นี่เธอกำลังทำอะไรนะ ฉันก็กำลังดูพวกเขาอยู่ อืม ลูกค้าเหรอ ฉันเพิ่งรู้ตัวว่าฉันยังมีอีกหลายอย่างที่ตัวฉันยังไม่รู้ รูริน ระหว่างที่ฉันป่วยมันเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่เนี่ย เมื่อวานเธอก็ขอบคุณคนอื่นที่ไม่ใช่ฉัน มีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะ คุณน่ะก็พูดไป <laughs> ทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงต้องใส่อะไรที่แวววาวแบบนั้นด้วยนะ อ๋อ นั่นก็เพราะว่ามันสวยละมั้ง ดูเหมือนคุณจะต้องลำบากคุณเวเนนอีกแล้วสินะ นี่หลังจากถ้ำมังกรของเธอสร้างเสร็จ เธอเองก็จะมีของแบบนั้นเหมือนกันนั่นแหละ ฉันไม่รู้เรื่องพวกนั้นหรอก อีกอย่างถ้ำมังกรของแม่ของฉันก็ไม่มีของแบบนั้นหรอก ว่าแต่เธอมีของที่ชอบหรือว่าอยากได้บ้างไหม <laughs> สวยมากเลยค่ะคุณ สวยมากจริงๆ เออ จริงๆแล้วฉันก็ไม่ได้อยากได้อะไรหรอกนะ เอ๊ะ มีคนใส่ชุดแวววาวมาอีกแล้ว ฮะ อาจารย์ <laughs> ผมมีข่าวดีมาบอกนะครับ เมื่อเช้านี้รัตตาคนนั้นเขาถูกจับกุมที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉัน เขาถูกจับในหลายข้อหา อย่างเช่นหลีกเลี่ยงภาษี คุกคามผู้หญิง ข่มขืน ทำร้ายร่างกาย แล้วก็ยังมีพยานเห็นในสิ่งที่เขาทำด้วยนะครับ หลังจากนี้เขาก็คงจะไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันไปตลอดชีวิตเลยล่ะครับ เขาแย่กว่าที่ฉันคิดเอาไว้ซะอีก ครับ หนึ่งในคนใกล้ตัวของเขาให้ข้อมูลกับพวกเราเองเลยล่ะครับ เขาบอกว่าคนที่คอยสนับสนุนรัตตาก็คือท่านเจ้าเมืองแดดราน แม้ว่าท่านเจ้าเมืองแดดรานจะถูกเนรเทศ แต่เขาก็ยังคงเชื่อในอำนาจของตัวเอง และพยายามจะทำในสิ่งที่เขาเชื่อต่อไปครับ เป็นเรื่องที่น่าตกใจมากเลยนะครับ ที่ท่านเจ้าเมืองแดดรานจะชั่วร้ายได้ถึงขนาดนี้ ไม่ว่าผมจะพบกับลูกน้องของเขาอีกสักกี่คน พวกเขาก็มีแต่เรื่องที่ทำให้ผมตกใจทั้งนั้นเลยล่ะครับ แต่อย่างน้อยนายก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีเลยนี่นะ เออ ว่าแต่อีกสามวันนายจะไม่อยู่แล้วใช่ไหม ครับ แต่ถ้าอาจารย์มีอะไรให้ผมช่วย ผมก็พร้อมช่วยเสมอนะครับ ที่ร้านอาหารของฉันน่ะ อ๋อ แน่นอนครับ ผมจะหามันมาให้ได้แน่นอนครับ <laughs> ฉันจะตั้งตารอนายนะ สามวันต่อมา
เออ ท่านเอลิสันมาตรงเวลาดีนะครับ
ครับ
สิ่งที่ข้าจะพูดต่อจากนี้
ก่อนหน้านั้นฉันมีบางอย่างที่จะให้คุณ
ข้าทำมันสำเร็จแล้ว
<laughs> สมบูรณ์แบบจริงๆ
ฉันใส่มันเข้าไปเยอะเลยล่ะ ทุกคนมากินอาหารกันเถอะ แบบนี้มันจะไม่เป็นอะไรจริงๆหรอครับ
ไม่หรอกครับ ผมตั้งใจทำมาให้นะ คงจะดีไม่น้อยเลยนะครับ ถ้าหากพวกคุณจะไปร่วมงานด้วย
เออ ก็มันช่วยไม่ได้นี่ครับ จะให้พวกเราทิ้งงานก่อสร้างในส่วนสำคัญไปได้ยังไงล่ะครับ ฉันคิดว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่เราได้รับเชิญมาทำอะไรแบบนี้
ก็จริงค่ะ เพราะงั้นฉันถึงได้ตื่นเต้นมากๆยังไงล่ะคะ พวกเราไปด้วยได้งั้นหรอครับ อ่าเขาบอกให้พวกเราไปด้วยทุกคนนะคะ นี่แอลทั้งหมดนี้มันเป็นอะไรงั้นหรอ เอ๋ เธอไม่รู้จริงๆงั้นหรอว่าวันนี้เป็นวันอะไรอะ ทุกคนผมรู้สึกขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตากันในวันนี้ วันนี้ผมได้เตรียมงานเล็กๆเพื่อขอบคุณทุกคนที่คอยอุดหนุนร้านของเรามาโดยตลอด อ่าเป็นงานเลี้ยงขอบคุณนะสินะ แต่ถ้าให้พวกคุณทานอาหารแบบเดิมก็คงจะไม่ตื่นเต้นเพราะงั้นจะให้พวกคุณทายว่าพวกคุณได้ทานอะไรเข้าไปบ้าง กฎก็ง่ายๆนะครับทุกครั้งที่ผมเสิร์ฟอาหารพวกคุณต้องใช้ผ้าปิดตา และแน่นอนว่าสำหรับคนที่ทายถูกผมจะมีรางวัลให้อย่างแน่นอนครับ ถ้าอย่างนั้นผู้เข้าแข่งขันคนแรกก็เป็นมิวเทนเลยก็แล้วกัน ฉันเหรอ คุณคงจะไม่ได้ให้ฉันกินอะไรที่มันอันตรายใช่ไหม ไม่แน่นอนครับทุกอย่างกินได้หมดครับ แม้ว่าอาหารแต่ละจานจะไม่เหมือนกันก็ตามทีว่าไงนะ ผมจะป้อนแล้วนะครับ อะไรเนี่ยผู้จัดการเขาคิดอะไรอยู่กันนะ เออมันอุ่นๆและละมุนลิ้นมากๆอืม อะไรเนี่ยฉันคิดว่าฉันไม่เคยกินของแบบนี้มาก่อนเลยนะ ฮะ รู้สึกเหมือน มีบางอย่างกำลังส่งเสียงร้องอยู่ในท้องของฉันบลันดี้ควิก ผิดมิวเทนถูกตัดสิทธิ์ส่วนสิ่งที่มิวเทนกินเข้าไปก็คือ มาร์ชเมลโล่ เอ๋เจ้านี่มันทำมาจากอะไรกัน พวกมันทำมาจากน้ำตาลน่ะ <laughs> มันเป็นอาหารที่มีอยู่บนโลกนี้นะมันมาจากที่อันแสนไกลโพ้นน่ะ แล้วจะให้ฉันเดาถูกได้ยังไงกันล่ะคะ คุณคิดว่าฉันจะเดาถูกทั้งๆที่ฉันไม่เคยกินเนี่ยนะ อืมแต่มันก็อร่อยมากๆเลยนะ หืม ฉันกลัวเพราะฉันถูกปิดตาอยู่หรอก ไม่งั้น ฉันรับรสชาติของมันได้อย่างเต็มที่แน่ เอาละครับ ต่อไปก็ตาคุณโน
<laughs> สบายมาก ไม่ว่าอะไรฉันก็ต้องทายให้ถูก
ใช่แล้วค่ะที่รัก ที่รักคุณต้องทำได้
อืม
อ่าน่าเสียดาย คุณโนถูกตัดสิทธิ์ นี่ไอ้แก มันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นสักหน่อย ทำไมแกถึงกินไม่ได้
ก็ผมกินอาหารรสเผ็ดไม่ได้
<laughs> เริ่มสนุกแล้วใช่ไหมล่ะครับทุกคน ผมสงสัยจริงๆนะครับ ว่าจะมีคนทายถูกไหม คนต่อไป รูริน หืม ฉันต้องเล่นด้วยงั้นหรอ แน่นอน แล้วเธอก็ห้ามใช้เวทมนต์ด้วยนะอะอะไรอะเหรอจะให้ฉันกินอะไร มันเป็นเกม เพราะงั้นก็ต้องเดาเอานะ อี อืมอืมอืม แอลนายดูถูกท่านรูรินผู้น้อยคนนี้เกินไปแล้ว ฉันต้องทายถูกแน่ ฉันต้องใช้ประสาทสัมผัสของมังกร เนื้อนุ่ม ดูเหมือนจะเป็นขนมปัง แล้วก็ของหวานที่น่าจะเป็นวิปครีม เป็นขนมปังที่มีชั้น แล้วก็มีรสหวานมาก แถมยังได้กลิ่นของผลไม้ต่างๆ อืม ฉันรู้ว่ามันคืออะไร เจ้านี่ก็คือเค้ก มันคือเค้ก เป็นไงล่ะ ประสาทสัมผัสของมังกรอย่างฉัน ถูกต้อง แต่ถ้าจะพูดให้ถูกก็คือ มันคือเค้กวันเกิดของเธอ สุขสันต์วันเกิดนะ รูริน โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ